ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ออกมาแล้วครับ พร้อมแถลงการว่าด้วยเรื่องซาอุดีอาระเบีย ว่าด้วยเรื่องฆาตกรรมโหดของนักข่าวจามาล คาช็อกกี้ shocking เหมือนกันครับสำหรับคนที่ติดตามนโยบายสหรัฐ เพราะว่าโดนัลด์ทรัมป์ออกมาบอกว่ายังไงยังไงก็จะยืนเคียงข้างซาอุดีอาระเบียจะเป็นเพื่อนตาย และบอกว่าถึงแม้ว่า จะมีความสงสัยโยงใยไปถึง มกุฎราชกุมาร มูฮัมหมัดบินซาลมานของซาอุดีอาระเบียในกรณีสังหารโหด นักข่าวซาอุที่หนีไป อเมริกาคนนี้ แต่ว่า อเมริกาจะต้องยืนหยัดอยู่ข้างซาอุดีอาระเบีย พูดง่ายๆคือว่าถึงแม้ว่า จะยังมีความสงสัยกรณี ที่ มกุฎราชกุมารซาอุดีอาระเบียอาจจะเกี่ยวข้องหรืออาจจะเป็นคนสั่งการ ให้สังหารคาช็อกกี้แต่สหรัฐเพราะมีผลประโยชน์ทางด้าน เศรษฐกิจ ซื้ออาวุธจากอเมริกาดังนั้นสหรัฐจำเป็นจะต้องยืนเคียงข้างซาอุดีอาระเบีย พอแถลงออกมาอย่างนี้ก็มีปฏิกิริยารุนแรงเลยครับว่าอ๋ออย่างนี้แปลว่า ถ้าคุณ ทำธุรกิจกับสหรัฐ
And the fact is, maybe he did, maybe he didn't.
ในระดับพอเพียง จำนวนหนึ่งแล้วก็ คุณสามารถจะฆ่าใครก็ได้ใช่หรือไม่ แถลงการของทรัมป์นี่ประหลาดมากๆครับ แล้วยืนยันใช้คำว่า America First แปลว่าไม่รู้ละยังไงยังไงผลประโยชน์อเมริกาต้องมาก่อน แถลงการฉบับนี้ทรัมป์เริ่มด้วยบอกว่า โลกนี้เป็นสถานที่อันตรายมาก ยกตัวอย่างว่าอิหร่าน ซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบต่อสงคราม ตัวแทน สู้กับซาอุดิอาระเบียในเยเมน พยายามที่จะ ทำให้ อิรักนั้น ไร้เสถียรภาพ อิหร่านนั้นสนับสนุนกลุ่มก่อการร้ายเฮซบอลเลาะห์ในเลบานอน และก็ยังพยายามที่จะอุ้ม ประธานาธิบดีบาชาอาซาดที่ซีเรีย ทรัมป์บอกว่า อาซาดนี่ฆ่าประชาชนของตัวเองเป็นล้านล้านคน ขณะเดียวกันทรัมป์ก็กล่าวหาอิหร่านว่า อิหร่านนั้นได้ฆ่าอเมริกันเป็นจำนวนมาก ในตะวันออกกลางนั้นอิหร่านสังหารผู้ไร้เดียงสาจำนวนไม่น้อยเช่นกัน ทรัมป์บอกว่าอิหร่านได้ประกาศอย่างชัดเจน ว่า Death to America ขอให้อเมริกาจงพินาศ Death to Israel ขอให้อิสราเอลจงพินาศ ทรัมป์บอกว่าอิหร่านนั้นเป็นผู้สปอนเซอร์หรือผู้สนับสนุน การก่อการร้ายตัวยง ว่าแล้วในแถลงการเดียวกันนี้ทรัมป์ก็บอกว่าซาอุดิอาระเบียนั้นพร้อมที่จะถอนตัวออกจากเยเมนถ้าอิหร่านถอนด้วยทรัมป์บอกว่า ซาอุดิอาระเบียบอกว่าพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือทางมนุษยธรรมให้กับเยเมนทันทีที่อิหร่านยอมถอน นอกจากนั้นซาอุดิอาระเบียก็ยังได้ตกลงยอมที่จะ ใช้เงินจำนวนหลายพันล้านเหรียญ ในการที่จะสู้กับการก่อการร้ายอิสลามทรัมป์บอกว่าหลังจากเจรจา กับซาอุดิอาระเบียปีที่แล้ว ซาอุดิอาระเบียก็ตกลงจะลงทุน 450,000 ล้านเหรียญในอเมริกาฟังให้ดีนะครับก่อนที่ทรัมป์จะมาพูดถึงว่ากรณีสังหารโหดคาช็อกกี้นั้นมีผลอย่างไรต่อนโยบายสหรัฐต่อซาอุนี่ทรัมป์ เริ่มด้วยการบอกว่าโอ้ซาอุดิอาระเบียนี่ลงทุนในอเมริกามหาศาล บอกว่าจำนวนเงินเนี่ยเป็นจำนวนที่ไม่เคยสูงขนาดนี้ในประวัติศาสตร์จะสร้างงาน หลายแสนตำแหน่ง จะช่วยเหลือเศรษฐกิจอเมริกาอย่างยิ่ง และบอกด้วยครับว่าในจำนวน 450,000 ล้านเหรียญนั้นเนี่ย ซาอุดีอาระเบียจะใช้เงิน 110,000 ล้านเหรียญในการซื้อ อาวุธยุทโธปกรณ์ ทางทหารจากสหรัฐ จะซื้อจาก Boeing Lockheed Martin Raytheon และ บริษัทผลิตอาวุธ ของสหรัฐอีกหลายแห่ง ถ้าเราโง่พอที่เราจะยกเลิก สัญญาเหล่านี้รัสเซียและจีน ก็จะได้ประโยชน์อย่างยิ่งและก็จีนและรัสเซียก็คงจะ ดีใจ ที่จะ ทำให้ซาอุดิอาระเบียเป็นพันธมิตรในการซื้อขายอาวุธทรัมป์บอกว่าถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยมันก็เท่ากับเราเนี่ยให้ของขวัญ ประเทศเหล่านี้ อย่าง น่ากลัว เอาละพอพูดถึงจามาลคาช็อกกี้ทรัมป์พูดอย่างนี้บอกว่าอาชญากรรมที่กระทำต่อจามาลคาช็อกกี้นั้นเป็นเรื่องที่ แย่มาก ประเทศเราไม่ยอมเห็นพ้องต้องกันการกระทำเช่นนี้ จริงๆแล้วเนี่ยเราได้ มีการสั่งการ กระทำต่อคนที่เกี่ยวข้อง กับผู้ที่มีส่วนร่วมในการสังหารโหดครั้งนี้ และหลังจากที่มีการวิจัยกันอย่างอิสระแล้วบัดนี้เรามีรายละเอียดเกี่ยวกับอาชญากรรมอันโหดร้ายนี้ เราได้ sanction เราได้ลงโทษชาวซาอุ 17 คนที่เรารู้ว่าเกี่ยวข้องกับการสังหารคาช็อกกี้ทรัมป์บอกในแถลงการณ์นี้ครับสังเกตไหมครับว่ายาวเหยียดโดยเริ่มต้นด้วยด่าอิหร่านก่อนแล้วก็บอกว่าเรารู้แล้วก็เราก็ได้ลงโทษคนที่เกี่ยวข้อง 17 คนเกี่ยวกับกรณีสังหารโหดนี้ทรัมป์ก็ว่าต่อว่าตัวแทนของรัฐบาลซาอุนั้นบอกว่า จามาล คาช็อกกี้เป็นศัตรูของรัฐ และเป็นสมาชิกของมุสลิมบราเธอร์ฮูด แต่ว่าการตัดสินใจของผมหมายถึงทรัมป์นั้น ไม่ได้อยู่บนพื้นฐานของข้อกล่าวหาเหล่านี้ เพราะว่ายังไงยังไงเราก็ถือว่านี่เป็นอาชญากรรม ที่แย่มาก กษัตริย์ซามันและมกุฎราชกุมารบินซามัน ได้ปฏิเสธ ว่ามีส่วนรู้หรือว่าวางแผนเกี่ยวกับการสังหารคาช็อกกี้ทรัมป์บอกว่าหน่วยข่าวกรองของเรา กำลังเดินหน้า
And the fact is,
ประเมินข้อมูลต่างๆเหล่านี้
maybe he did, maybe he didn't.
อาจจะเป็นมกุฎราชกุมารที่มีความ รู้หรือว่าล่วงรู้ถึงเหตุการณ์ ที่โหดร้ายนี้ก็ได้ แต่ขณะเดียวกัน มกุฎราชกุมารก็อาจจะไม่ทราบเรื่องนี้ก็ได้เช่นกันทรัมป์พูดได้ยังไงครับว่าอาจจะรู้อาจจะไม่รู้ทั้งที่บอกว่าข่าวกรองสหรัฐทำหน้าที่ตรวจสอบเรื่องนี้อยู่อย่างกระชั้นชิดทรัมป์บอกว่า เราอาจจะไม่สามารถรู้รายละเอียดทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับการสังหารคาช็อกกีแต่ว่าความสัมพันธ์ของเรากับซาอุดิอาระเบีย ยังยืนหยัดอยู่ เพราะว่าซาอุดิอาระเบียนั้นเป็นพันธมิตรของเรามาตลอดในการต่อสู้กับอิหร่าน สหรัฐ ตั้งใจ ที่จะเป็น partner เป็นหุ้นส่วนที่แข็งขัน steadfast partner คำนี้แหละครับ ที่ สื่ออเมริกัน นักวิชาการอเมริกันออกมาบอกว่าทรัมป์พูดได้ยังไง อเมริกายังเป็น steadfast partner เป็นหุ้นส่วนอัน แข็งขันของซาอุดิอาระเบียเพื่อ รักษาผลประโยชน์ของประเทศเราหมายถึงอเมริกา รักษาผลประโยชน์ของสหรัฐและรักษาผลประโยชน์ของอิสราเอลและ หุ้นส่วนของเราทั้งหลายในภูมิภาคนั้น เป็นเป้าหมายของเรา ที่จะ ทำลายล้างการก่อการร้ายทั่วโลกทรัมป์บอกว่าผมเข้าใจว่าสมาชิกคองเกรสบางคนด้วยเหตุผลทางการเมืองหรืออย่างอื่นก็ตามอยากให้เรา ดำเนินนโยบายอีกแนวทางหนึ่ง และเขาเหล่านั้นก็มีเสรีภาพมีสิทธิ์ที่จะคิดเช่นนั้น ผมจะพิจารณาความเห็นใดๆก็ตามที่เสนอถึงผม และผมจะพิจารณาเฉพาะเมื่อมันสอดคล้อง กับ ความมั่นคงปลอดภัยของสหรัฐอเมริกา อย่าลืมนะครับทรัมป์บอก ซาอุดิอาระเบียนั้นเป็นประเทศที่ผลิตน้ำมันมากที่สุดรองลงมาจากสหรัฐอเมริกา ได้ทำงานกับเราหมายถึงสหรัฐอย่างใกล้ชิด และสิ่งที่เราร้องขอนั้น โดยเฉพาะการขอให้รักษาราคาน้ำมันอยู่ในระดับที่สมเหตุสมผล ก็ได้ ทำตามที่เราเรียกร้องทรัมป์บอกว่าในฐานะประธานาธิบดีผมตั้งใจ ที่จะ ปกปักรักษาผลประโยชน์ของอเมริกาในโลกที่มีอันตราย รอบด้าน และจะต่อสู้ทัดทานประเทศ ที่มีเจตนาร้ายกับเรา ประโยคสุดท้ายนี่สิครับเจ็บแสบมากบอกว่าพูดง่ายๆเลย นโยบายของผมคือ America First อเมริกาต้องมาก่อน นี่แปลว่าอะไรครับแถลงการยาวเหยียดนี่พยายามที่จะหาข้ออ้างว่ายังไงยังไงอเมริกาจะต้องยืนเคียงข้างซาอุดิอาระเบีย ถึงแม้จะไม่รู้ ว่า หลักฐานต่างๆนานาเหล่านี้เนี่ยชี้ไปทางไหน ว่า มกุฎราชกุมารซาอุดีอาระเบียมีส่วนเกี่ยวข้องสั่งการการสังหารโหด คาช็อกกี้หรือไม่ แถลงการนี้ประหลาดมากครับท่านบอกว่ามกุฎราชกุมารซาอุอาจจะเกี่ยวหรืออาจจะไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้ก็ได้ เกี่ยวหรือไม่เกี่ยวอ้าวแล้วทำไมบอกว่าหน่วยข่าวกรองเนี่ย ของสหรัฐโดยเฉพาะได้ตรวจสอบเรื่องนี้และกำลังตรวจสอบอย่างละเอียดทำไมไม่รอให้ชัดเจนก่อนจึงออกแถลงการนี้ หรือถ้าเพียงแค่สงสัย ว่า มกุฎราชกุมารเกี่ยวข้องกับเรื่องอันโหดร้ายทารุณที่ประชาคมโลกกำลังประณามอยู่เนี่ยอย่างน้อยที่สุดทรัมป์ก็ต้องแสดงความรับผิดชอบ หรือแสดงจุดยืนที่ให้เห็นว่าอเมริกายังเป็นประเทศที่รักษาไว้ซึ่งมาตรฐานแห่งจริยธรรมและแห่ง มนุษยธรรมเคารพในสิทธิเสรีภาพของคนทั่วไปดังที่อเมริกาได้วางตัวเป็น พระเอกเป็นผู้รักษากฎกติกานี้มาตลอด สรุปอย่างนี้เลยครับว่าภายใต้ทรัมป์นั้น ใครก็ตามแต่ที่ให้ประโยชน์กับสหรัฐ ทางการค้าโดยเฉพาะ ซื้ออาวุธของสหรัฐแล้วก็ คุณทำอะไรผิด คุณฆ่าใคร ก็ได้ทั้งสิ้นอย่างนั้นหรือครับ ยิ่งอ่านแถลงการทรัมป์ยิ่งเห็นแนวทางอย่างนี้แล้วก็ ยิ่งไม่มีความหวังครับว่าเราจะเห็นสหรัฐอเมริกาภายใต้ทรัมป์นี้ เป็นประเทศมหาอำนาจที่มี ศีลธรรม รับผิดชอบ และแสดงความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับประเทศที่ต้องการต่อสู้เพื่อความถูกต้องและยุติธรรม นโยบายของทรัมป์อย่างนี้แล้วก็ หลายประเทศยุโรป โดยเฉพาะ คงจะต้องยิ่งถอยห่างออกมาจากอเมริกาครับ และอย่างนี้ยิ่งทำให้จีนซึ่งครั้งหนึ่งเคยถูกมองว่าเป็นประเทศที่ไม่เคยเคารพในเสรีภาพใครหรือระดับศีลธรรมของใครนี่ทำให้จีนดูดีขึ้นทันหันเลยครับ แถลงการทรัมป์ฉบับนี้ ยาวเหยียด แต่จบด้วยประโยคว่า America first อเมริกามาก่อนใครทั้งสิ้นฉันไม่แคร์ฉันคือทรัมป์ และผลประโยชน์ของอเมริกา จะต้องอยู่เหนือทุกสิ่งทุกอย่าง น่ากลัวมากๆครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ ผมถือว่าเป็นข่าวใหญ่ของวงการธุรกิจระดับโลก